รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
The Unlock เปิดธุรกิจเปลี่ยนชีวิตด้วย ตี่ลี่ฮวงจุ้ย
สนับสนุนโดย บีจอย แฟลกซีดออยล์ ลูติเบอร์รี่
ร้านที่เปิดมา60 ปีแล้วนะครับ ตั้งแต่รุ่นคุณยายเลยดีกว่า
อืมใช่
นะตอนนี้มารุ่นหลานทำแล้ว
ที่นี่มีรางวัลการันตีไหมอาจารย์
มิชลิน 5 ปีติดแล้ว เดี๋ยวเราไปดูที่พักที่บอกว่าเก่าแก่ที่สุดในย่านนี้ครับ
ไปค่ะ
I walk with you through fire and rain. Hand in hand, my love, I'll keep you safe. Where will our story go? You're all I wanna know.
ถึงแล้ว
ถึงแล้ว
นี่คืออะไร
นี่ บ้านดินสอ
บ้านดินสอ
แต่เป็นโรงแรมของเราในคืนนี้
โรงแรมนะครับ
ใช่ค่ะก็คือ
ที่เราจะมาพักกัน
ที่ต้องมาที่นี่เนี่ยเพราะว่าที่นี่ไม่ใช่โรงแรมธรรมดาทั่วๆไป
ครับ
แต่เป็นบ้านเก่าแก่ที่มาจากสมัยไหนก็โอ้โห
เห็นว่าเป็น 100 ปีนะ
จริง และ
สิ่งที่เราเห็นนะ
ค่ะ
ที่เราเดินมาในเนี้ย เราจะเห็นสภากาแฟนิดนึง นะจะเห็นสภากาแฟก็จะเป็น ผู้สูงอายุที่เวลาช่วงเย็นก็จะออกมานั่งชิลๆบรรยากาศจิบน้ำชา
ใช่
นั่งคุยสนทนาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ค่ะ
มันเป็นบรรยากาศของสมัยก่อนที่มันห่างหายไปนานซึ่งสังคมเมืองเราจะไม่เห็นเลยนะครับแต่วันนี้
ใช่
ทั้งวันเลยตั้งแต่เช้าที่เรามากันเรารู้สึกว่าเราได้ดื่มด่ำบรรยากาศในสิ่งที่มันเป็น ประวัติศาสตร์เก่าๆตำนานเก่าๆที่มันห่างหายไปนะครับ
ใช่ค่ะถ้าเกิดว่าใครอยากสัมผัสความรู้สึกแบบวินเทจนะคะก็แนะนำเลยว่าให้มาเที่ยวกรุงเทพมหานครในส่วนของกรุงรัตนโกสินทร์
ใช่ครับ
สบายๆมากๆเลยเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมเข้าไปดูข้างในว่าบ้านเก่าแก่เขาสามารถทำมาเป็นโรงแรมให้คนมาพักได้ยังไง
อ่าฮะ
นะ
วันนี้เราเหนื่อยทั้งวันแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีพรุ่งนี้เช้านะครับว่าเราจะมีอะไรให้ไปลิ้มลองกับตำนานในสถานที่แห่งนี้อีกครับ
ค่ะแต่ก่อนจะไปพรุ่งนี้พาตามจ้าจ๋าไปดูห้องกันก่อนไปจานไป ว้าวว้าว โอ้นี่เป็นบ้านดินสอสวัสดีค่ะ โอ้นี่คือเป็นโรงแรมเหรอคะ ว้าวเป็นบ้านเก่า โอ้ยสุดยอด คราวนี้เลยนะคะ โอ้โห มีความน่ารักอะเหมือนอยู่บ้านเพื่อนอะเหมือนเราไปบ้านต่างจังหวัด ของเพื่อนแต่ว่า นี่คือกรุงเทพถ้าใครอยากจะได้ความรู้สึกแบบ old school ความรู้สึกแบบย้อนรำลึกถึงวันวานเนี่ย ต้องมาที่นี่นะแต่ว่าคุณจะได้ความรู้สึกอันนั้น คือเหมือนกับแบบท่ามกลางความวุ่นวายในกรุงเทพมหานครน่ะ ในปี 2023อะอยู่นึกออกไหมยังมีที่ที่สงบสงบแล้วก็รู้สึกว่า เออ ได้เหมือนชาร์จแบตจริงๆ ที่บ้านดินสอ
The end of time, I will be on your side. Whoa, please don't go too far. Whoa, please don't go too far. If you want to travel miles, pack your dreams and thrive outside. I will be here for advice while you get into the wild.
โอ้ โอ้ยจากที่เดินมาทั้งวัน เหนื่อยคุณผู้ชม ก็คือคืนนี้จ๋าจะนอนที่นี่นะคะแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเราจะมาทานอาหารเช้ากัน เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะบ๊ายบาย Good night.
And if you want to leave this world and just leave my heart alone in the dark, I remember we used to smile, but please don't go too far.
The Unlock เปิดธุรกิจเปลี่ยนชีวิตด้วยตี่ลี่ฮวงจุ้ย The Unlock เปิดธุรกิจเปลี่ยนชีวิตด้วยตี่ลี่ฮวงจุ้ย
Still have me in the wing. You gotta get up to get down, kid. You gotta get down to get up again. You gotta get up to get down, kid. You gotta get down to get up again.
เอาไหมเดี๋ยวหนูไปเก็บไม้ตรงนี้มีต้นพริกอยู่
อ๋อเหรอ มะเขือเทศก็ได้ อืม
อืม
บรรยากาศเช้าๆนะ
ดีไหมอาจารย์
ใช้ได้เลยนี่อีกอย่างนะ
อันนี้น้ำสลัด
น้ำงาสลัดงา
ได้
อันนี้น่าจะสลัดงาเหมือนกัน
เมื่อคืนอาจารย์หลับสบายไหมคะ
หลับสบายครับ
อืม
สบายมากเลยที่นี่อันนี้เจ อืมน่าสนใจ
อาจารย์น้ำสลัดจะไม่ใส่เนื้อสลัดเหรอ จะใส่ในไส้กรอกเหรอ
ใส่ไส้กรอกก่อนไงเทสก่อน
เทสก่อน คนอะไรเทสไส้กรอกคุณผู้ชมคะตอนเช้าๆนะคะแล้วก็จะเจอกับ บรรยากาศ
ไส้กรอก อาหารเช้านะ
ไม่เจอสิอาจารย์
อือหือ
ตอนเช้าๆก็จะเจอกับบรรยากาศสบายๆแบบนี้แหละค่ะที่บ้านดินสอนะคะซึ่งก็
อือหือ
ถือว่าเป็นโรงแรมที่น่ารักมากๆนะคะก็ อบอุ่นเหมือนอยู่บ้านกลางคืนหลับก็จะรู้สึกเหมือนแบบ
อืม
เรากำลังนอนหลับอยู่ที่บ้าน เนี่ยแหละค่ะก็ได้บรรยากาศแบบนี้แล้วตอนเช้าๆตื่นขึ้นมาก็จะมี breakfast เป็น American breakfast อย่างนี้นะคะ
อร่อยนะ
ที่จ๋าสังเกตเขาคือนี่ สับปะรด เขามีสับปะรดอาจารย์น่ารักมาก ใครที่มาก็สามารถจะแวะซื้อพายสับปะรดอร่อยๆเนี่ยกลับไปทานที่บ้านได้เป็นของฝากก็ได้น่ารักมาก
อืม ใครจะคิดว่าจะมีโรงแรมอยู่ใจกลางเมืองขนาดนี้นะ
อืม
นะใครจะคิดว่ามี
ใช่
โรงแรมนี่ถ้าจะดู location ไม่ผิดเนี่ยน่าจะใกล้ๆกับศาลากลางอยู่นี้ไหม
ใช่ใกล้มากค่ะ
ใช่ไหมศาลากลางอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
เดินไปได้เลย
อืม
ใช่
รู้จัก
ไม่รู้จัก ไฮไปก่อน เขาไม่ไฮกับเราแล้วเขาหรือว่าเราเขาเห็นเราไหมอาจารย์ว่า
อืม อืมจะดีเหรอ
อาจารย์ตี่ลี่ฮวงจุ้ยโรงแรมนี้เป็นไงคะ
คือหลายคนก็บอกว่า ถ้าจะบอกจ้าจ๋าจริงๆนะ ปกติเราเดินทางเข้าโรงแรมส่วนมากนะ เข้าห้องพักเนี่ย สิ่งที่เห็นนะคือทางเข้าล็อบบี้เนี่ยไม่ได้ใหญ่นะ
ค่ะ
แต่เขามีทุกอย่างให้พร้อมเลย
อืม
ที่ชงกาแฟ มีอาหารว่างมีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
มันกลายเป็นว่า มาทุกอย่างตอบโจทย์และอยู่ใจกลางเมืองใกล้ศาลากลางเป็นไปได้เหรอแถวนี้แบบ
อืม
ชุมชนจ๋าๆชุมชนแบบแน่นมากอะ
อืม
แต่มีโรงแรมสถานที่อย่างนี้อยู่ได้
แล้วอาจารย์รู้สึกไหมว่าตรงเนี้ยเงียบสงบได้ยินเสียงนกร้อง
เหมือนต
ได้ยินเสียงน้ำ
รงข้ามเปล่า
เนี่ย
ไม่ใช่นะ
เหมือนเราอยู่ในท่ามกลางธรรมชาติอยู่ในบ้านของเรา
เป็นไปได้เนอะ ใจกลางเมืองด้วย
ใช่งงมากเลย
แต่จังกินไม่หยุดเลยอะอร่อยเนาะ
ถามอาจารย์ดีกว่า <laughs> ชอบใช่ไหมคะอาจารย์
ไม่สลัดเขามีนี่ไง อันเนี้ยเขามันเป็นมันนะปกติไม่ค่อยเห็นนะ
อ๋อเหรอ
นี่มันเป็นมันนะไม่ใช่แครอทนะ
อ่ะนึกว่าแครอท
เป็นมัน
โอ้ อาจารย์ได้ดู ตี่ลี่ฮวงจุ้ยโดยทั้งหมดของโรงแรมเนี้ยค่ะอาจารย์ว่ายังไงบ้างคะ
หลายคน ให้โฟกัสจำกัดความเรื่อง การเข้าพักโรงแรม
อืม
นะครับจริงๆแล้วการเข้าพักโรงแรมเนี่ย เราไม่ต้องสนใจเรื่องห้องพักเลย
อืม
ไม่ต้องสนใจเรื่องห้องพัก ถามว่าเวลาเรามาดูโรงแรมเนี่ย ทุกโรงแรมเขาทำความสะอาดห้องพักทุกอย่างหรืออะไรทุกอย่างดีอยู่แล้ว แต่สิ่งแรกเลยที่เวลาเราเข้าห้องพักในโรงแรมทุกครั้งที่เราเจอคืออะไร สิ่งแรกเปิดประตูมาเราเจอห้องน้ำก่อนเลย
อืม
เห็นไหม แล้วเราจะเห็นว่าห้องน้ำของทุกโรงแรมเนี่ย จะไม่หันเข้าหาเตียงเลย เดินเข้าประตูมาห้องน้ำหันมาทางนี้เลย
อืมเห็นข้างถูก
แล้วเตียงจะหันทางระนาบเดียวกัน
ค่ะ
เกือบจะทุกที่เลยที่ทำให้ถูกต้อง
ค่ะ
ซึ่งมันเป็นประเด็นให้เขาสามารถนอนแล้วเขารู้สึกว่าเขา ไม่อึดอัด โจทย์หลักๆคือห้องน้ำที่จะอยู่ในห้องนอนอยู่แล้วเพราะว่าโรงแรมมีห้องน้ำแยกไหมไม่มี
อืม
ห้องน้ำอยู่ในห้องหมดนะครับ นี่คือโจทย์หลักๆของการดูสถานที่แบบนี้นะครับแล้วก็ปัจจัยหลักของ สถานที่นี้ก็คือห้องน้ำ ซึ่งห้องน้ำเขาอยู่ล่างสุดเลย ดี
อืม
ถือว่าใช้ได้ นะครับ
อืมพอขึ้นลงไปแล้วก็ลงไปอีก
ถือว่าใช้ได้นั่นคือการตอบโจทย์ของสถานที่พักที่เป็นลักษณะโรงแรมแบบนี้ผมเชื่อว่าทุกคนร่างการเข้าพักยอมที่มีกำลังที่จะจ่ายมากหน่อยแต่ขอให้เข้าที่พักที่สะอาดห้องน้ำสะอาดห้องน้ำดีทุกอย่างตอบโจทย์เขาที่ไหนเขาก็ไป
อืม อาจารย์จะแล้วเกี่ยวไหมว่าที่เนี่ยเคยเป็นบ้านที่เก่าแก่ มาก่อน แล้วผังของบ้านหลังนี้เนี่ย วันนี้มาทำเป็นโรงแรมแล้วเนี่ยจะมีผลอะไรกับคนที่มาพักไหม
ทำไมถึงต้องตอบโจทย์ถึงบ้านเก่าเลยล่ะ
ก็ signature ของบ้านดินสอเนี่ยค่ะโรงแรมบ้านดินสอเนี่ยคือเขาเอาบ้านเก่า
อืม
มาคงสภาพให้คนที่ชอบในความเป็นวินเทจเนี่ยค่ะได้มาพักอาศัยเพราะไม่งั้นก็ไปที่ไหนก็ได้แต่ที่เนี่ยคือถ้าอยากจะได้สัมผัสกลิ่นอายของความเป็นแบบบ้านที่มีอายุเป็นร้อยปี
อืม
บรรยากาศที่แบบธรรมชาติเหมือนอยู่บ้านตัวเองใจกลางเมืองกรุงเทพเนี่ยจะต้องมาที่บ้านดินสอโฮเทล
อืม อืม คืออย่างนี้ หลายคนชอบเอาเรื่องประวัติของบ้านมาเล่า
ค่ะ
แต่รู้ไหมว่าการที่สร้างบ้านหนึ่งหลังเนี่ยถ้ามีแสงแดดลงมีธรรมชาติผ่านมีลมวิ่งผ่าน ต่อให้เป็นบ้านเก่าแค่ไหนความสะอาดของบ้านจะถูกล้างสิ่งที่ไม่ดีที่อยู่ในบ้านหรือความที่แบบ เราก็ต้องเข้าใจถ้าบ้านเก่าเราอาจจะไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ในนั้นถูกไหมไม่ต้องซีเรียสเลย
กับ ตำนานตำนาน
ตามนานๆเดี๋ยวมันละเอียดนะครับ
<laughs>
ภายในบ้านหลังนี้จะสะอาดทันที นะครับประวัติของ ส่วนมากเนี่ย ถ้าเป็นแบบสไตล์อย่างเงี้ย เราจะเห็นว่าเขาจะทำให้พื้นที่ของโรงแรม โปร่งโล่งมีแสง แต่ถ้าสถานที่ไหนมีประวัติก็คือสถานที่ที่ไม่มีแสงแดดเข้าเลย
ก็เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าใครที่สนใจนะคะอยากจะมาพัก โรงแรมที่ลักษณะเหมือนบ้าน กลางกรุงเทพมหานครก็เชิญได้ที่บ้านดินสอค่ะที่นี่เขามีรางวัลด้วยนะอาจารย์เป็นรางวัลอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมไทย
อือฮึ ใช่ ใช่ เยอะด้วยนะรางวัลเขาไม่ใช่น้อยๆนะ
ใช่เยอะเลยค่ะยังไงก็ถ้า
อืม
ไม่ดีจริงเนี่ยคงไม่ได้รางวัลแล้วคงอยู่ไม่ได้นานขนาดนี้แน่นอนเชิญเลยนะคะที่โรงแรมบ้านดินสอค่ะ
ถูก ถูก
อาจารย์อิ่มยังคะ
สถานที่นี้ ยังเนี่ยให้จ้าจ๋าพูดเถอะอาจารย์กินอย่างเดียว บรรยากาศเช้าๆเราต้องกินก่อน
โอเค อาจารย์ทานเยอะๆแล้วเดี๋ยวจะพาอาจารย์ไปเดินเล่นที่สวน
อืม สวน
เป็นสวนที่ทำให้อาจารย์เนี่ย
จตุจักร
ชื่นใจ ไม่ใช่กันจากไกลไป
อืม
ชื่นใจ สรานหัวใจสรานอารมณ์
สวนสราญรมย์
ถูกต้องสวนแห่งนี้นะคะนอกจากจะมีบรรยากาศที่ดีใช่
เขาบอกมีประวัติด้วยนี่
ประวัติก็ยาวนานมาก
ใช่
ประวัติจะเป็นไงก็ต้องไปดูกันสิคะผม
The Unlock เปิดธุรกิจเปลี่ยนชีวิตด้วยตี่ลี่ฮวงจุ้ย The Unlock เปิดธุรกิจเปลี่ยนชีวิตด้วยตี่ลี่ฮวงจุ้ย
When you were born, your mama said, the Lord bless you and keep you. In everything that you do, take heart. When you were 8, your daddy said, never take your life for granted. Believe in second chances, my
อุ้ย ตรงนี้สีสวยมาก
When the world spins
ที่นี่ที่สวนสรานรมค่ะก็เป็นสวนสาธารณะนะคะ มีประวัติมีที่มามีตำนานสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 4 เลยค่ะก็เรียกได้ว่าเป็นสวนสาธารณะที่มีอายุเก่าแก่มากๆตอนนี้เนี่ยทางกรุงเทพมหานครก็ตั้งใจจะทำให้ที่นี่เนี่ยเป็นสวนดอกไม้ใจกลางกรุง ซึ่งก็โอ้โหร่มรื่นมากๆนะคะ ดีจังเลยอ่ะจ๋าเองเนี่ยเคยแต่ผ่านแต่ว่าไม่เคยได้มาเลย โอ้โห
When you were 12, your brother said, I will always have your back. When you're happy, when you're sad, through it all. When you were 16, your auntie said, I remember my first.
ใครที่อยู่ในย่านกรุงเทพนะคะก็จะรู้ว่าที่นี่เนี่ย มีศาลเจ้าแม่ตะเคียนทองซึ่งศักดิ์สิทธิ์ คนก็จะมาขอกันท่านก็จะเป็นเจ้าแม่ตะเคียนทองที่ มีความเมตตา ต้องมาดูให้เห็นกับตาว่าอยู่ตรงไหนจ๋าก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะ
You are strong, you are brave, you are all you're meant to be. Everything
โอ้ศาลาแปดเหลี่ยม โอ้โห นี่คืออารยธรรมแบบของสมัยรัชกาลที่6ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยสวนตรงนี้อยู่ตั้งแต่รัชกาลที่4ใช่ไหมคะ4แล้วก็มา5แล้ว6ตรงศาลาแบบเนี้ยทรงแบบเนี้ยค่ะ
ใช่แล้วครับน้องจ๊ะจ๋าสวนสราญรมย์แห่งนี้ถูกสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 4 จัดเป็นสวนเก่าแก่ที่มีอายุนับร้อยปี ซึ่งสร้างขึ้นในเขตพระราชอุทยานของพระราชวังสราญรมย์ที่มีต้นแบบมาจากสวนพฤกษาศาสตร์ในต่างประเทศ ปัจจุบันได้รับการปรับปรุงให้เป็นสวนรุกขชาติ และสวนสาธารณะมีน้ำพุพานโลหะด้านหน้าสวน อีกทั้งโบราณสถานต่างๆโดยรอบ บอกเล่าถึงอิทธิพลการจัดสวนไทย ในสมัยรัตนโกสินทร์ที่ได้รับอิทธิพลมาจากอารยธรรมตะวันตกมาด้วยนะครับ น้องจ๊ะจ๋า
เดี๋ยวนะไปดูกันจ๋าก็ไม่รู้เหมือนกันต้องลองดูค่ะตอนนี้พี่นิดก็จะมาเตรียมนู่นเตรียมนี่ให้จ๋านะก็คือไม่ต้องสด มีความ ผ่านการตุกปิดทอง มีแป้ง แสดงว่าต้องมีคนมาขออะไรแน่เลย แล้วก็มีชุดโต๊ะเครื่องแป้งขนลุก คือจ๋าเองอะส่วนตัวเป็นคน นับถือเจ้าแม่ตะเคียนทองอยู่แล้วแต่จะลองสักการะดูนะคะ เบอร์8เฮ้ย เบอร์8ไม่มี จริง ได้เลขเดียว โดน2แต่หล่นในตักอันเดียว เบอร์8
เบอร์8ไม่มีอันเดียว
ต้องตามหาเบอร์8ขอดูหน่อยขอดูทีนึง เฮ้ยเป็นประตูแบบมีสลักอ่ะ ก็เหมือนมีสลักอ่ะ
อ๋อ มีประตูปิดอีกก็ได้หรือใช้แห้งเลยก็ได้
เอาใช้แห้งเลยก็ได้หรอ
ครับผมทาเขียวได้เลย
อาจารย์แต่งงานกันไหมอาจารย์30
ไม่ใช่ละ อ๋อมันต้องทานใส่กับน้ำ
อาจารย์ ได้แห้งก็ได้
เหมือน
อาจารย์น่ารักอยู่นะ
ประเพณีสงกรานต์
The Unlock เปิดธุรกิจเปลี่ยนชีวิตด้วย ตี่ลี่ฮวงจุ้ย
Amarin Tiwi.